ฮีโร่เองนะคะ ตอนนี้กำลังจะไปดูหนัง Mask Rider Fight ครบรอบ 20 ปีค่ะ ไว้เจอกันนะคะ ไปแต่เช้าเลย
Darkcha Hero
สวัสดีค่ะ พบกับรายการของ Darkcha Hero กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ Darkcha ได้มาดูหนังไฟ ครบรอบ 20 ปีค่ะ พร้อมกับคอสเพย์เป็น Smart Ready ก็ดูหนังไฟทั้งทีก็ต้องจัดเต็มนิดนึง โอ้โห มาถึงก็ถ่ายรูปตากล้องเต็มเลยนะคะ แถมเจอ Mask Rider Fight Cosplay ใส่ชุดจัดเต็มมาก สุดยอด โดยพี่อาร์มนั่นเองค่ะ เขินเลย แต่นี่เรามาดูหนังนี่ต้องไปเอาตั๋วหนังแล้ว ขอบอกเลยว่าตั๋วเนี่ยสวยมากเลย แฟนๆไฟ ชอบแน่นอนค่ะ
จะได้ดู Mask Rider Fight แล้ว ตื่นเต้นจังเลย ตื่นเต้นจังเลย อยากดูคุสกะมาสโตะ
ขณะที่เรากำลังสนุกสนานกับบรรยากาศรอบสื่อ เรามาฟังดีกว่าว่า รู้สึกยังไงกับหนังครบรอบ 20 ปีของไฟบ้าง จะสัมภาษณ์ใครบ้าง มาฟังกันเลย
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Darkcha Hero นะคะ วันนี้เราได้มาสัมภาษณ์กับ YouTube ชื่อดังนะคะ ลูบีเชอร์นะคะ โอ้โทษ บูบับเบิล ขอโทษค่ะอยากจะถามว่า เนี่ยจะได้ดู Mask Rider Fight แล้วค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าตื่นเต้นมากมันเป็นผลงานฉลองครบรอบ 20 ปีที่แบบเรารอคอยมาตลอดอ่ะแฟนไรเดอร์ไฟท์อ่ะไม่ควรพลาดผมเองก็ไม่พลาดเหมือนกัน จริงๆก็อยากดูแล้วว่า
แล้วตัวละครไหนที่รู้สึกชอบมากที่สุดคะใน Mask Rider Fight
ถ้าเป็นตัวละครที่เราชอบมากที่สุดจะเป็นอิบะยูจิมาไรเดอร์ออก้า รู้สึกว่าเขาเนี่ยมีเสน่ห์มากตั้งแต่ต้นเรื่องยันท้ายเรื่องเลย
คิดถึงเขามากๆเลยขอบคุณคุณเจ้มากเลย
บูบับเบิลครับ
ขอโทษ
ไม่เป็นไร
บูบับเบิลค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกับ Motion Toy นะคะ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับโมชั่นทอยครับ
นักตัดต่อขั้นเทพ
โอ้โหไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
นี่ก็มาสค์ไรเดอร์ไฟจะเข้าฉายแล้วค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
อ๋อ ก็แอบตื่นเต้นนะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าแบบมัน20 ปีของไฟท์อะเนอะเราก็แบบอยากจะรู้ว่าแบบเขาจะนำเสนออะไรกับเราบ้างอะไรเงี้ย ครับ
ละครที่ชอบที่สุดในมาสค์ไรเดอร์ไฟคืออะไรคะ
โหเลือกยากมีหลายตัวเลย แต่จริงๆมีตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าโอเคที่สุดก็คือเป็นคิบะยูจิฮะหรือว่าฮอตโอเฟน็อกนั่นเองนะฮะด้วยความที่ว่าตัวละครเนี่ยเขามีแบบมีหลายมิติมาก แบบจิตใจฝักใฝ่คุณธรรมเต็มที่แต่ก็โดนกดดันทางสังคมทำให้แบบอาจจะเข้าด้านมืดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาไม่ได้มาเนอะใน movie เนี้ยก็เลยแบบเสียดายครับผม
คิบะยูจิจะอยู่ในใจของแฟนๆตลอดไปค่ะ รักมากเหมือนกันค่ะ เสียดายค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ ฝากติดตาม Motion Toy ด้วยนะคะ นักตัดต่อสุดยอดฝีมือเลยค่ะ
ฝากติดตามช่อง Darkcha Hero ด้วยเนาะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้เราพบกับ
ครับ
โกช่องโจโกจิก็อตนะคะ
ใช่ครับโกจิก็อตครับ
ตอนนี้มาสค์ไรเดอร์ไฟก็จะเข้าฉายแล้วค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
คือจริงๆแล้วไฟส์เนี่ยเป็นหนึ่งในต้องเรียกว่าเป็นไรเดอร์หนังโรงตัวแรกที่ผมได้ดูตอนเด็กเลยก็คือภาค Paradise Lost เนาะตอนนั้นเนี่ยดูที่เชียงใหม่แล้วก็มีแบบว่าคนแต่งชุดเป็นมาสค์ไรเดอร์ไฟส์กับไซก้ามั้งมาหน้าโรงด้วยเลยเป็นความทรงจำที่แบบว่าประทับใจมากแล้วก็พอออกมาเป็นแผ่นก็ได้ดูแบบซ้ำมาเรื่อยๆทุกวันนี้ก็ยังดูอยู่เก็บเป็น Blu-ray อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วการมาถึงของภาคเนี้ยที่เป็นเนื่องในครบรอบ 20 ปีเนี่ยก็คาดหวังว่าเราจะได้ดูอะไรที่มันมีความเข้มข้น คล้ายๆกับภาคที่เราเคยได้ดูไปนะครับผมรวมไปถึงมีการเขาเรียกอะไรอยากดูตัวละครว่ามันพัฒนาไปทางไหนได้อีกครับผมก็ตื่นเต้นที่จะได้ดูในวันนี้ครับ
ก็หนังสมัยก่อนถือว่าเป็นหนังที่ตาตึงในหัวใจพวกเรามากๆเลยนะคะ
ครับผม
แล้วตัวละครตัวไหนที่ชอบมากที่สุดใน Mask Rider Faiz คะ
ไฟส์หรอเอาจริงๆอ่ะผมถ้าในไฟส์ผมชอบไซก้า มันมีความแบบกวนมีความเป็นเด็กอินเตอร์แล้วก็เหมือนเขาจะเก่งไร้เทียมทานอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ใส่เสื้อกล้ามด้วยตัวนั้นก็เป็นตัวจาก The Movie Paradise Lost ครับ
ดีไซน์ทีนี้ตัวนี้ถือว่าเท่มากเลยค่ะแต่เสียดายที่มันออกมาน้อยไปหน่อยเนาะใช่
อ่าใช่ ครับก็แหมไม่แน่ใจว่าในภาคล่าสุดเนี่ยจะมีแบบแซมแซมมานิดนึงหรือเปล่าหรือว่าอาจจะไม่พูดถึงเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปลุ้นในโรงกัน ครับผม
ขอบคุณมากนะคะ ฝากติดตามช่องเขาด้วยค่ะ ดีค่ะวันนี้เราพบกับแอดมินจาก J Hero ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าติดตามผลงานมาตลอดเลยค่ะวันนี้ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ ตอนเนี้ย Masked Rider Faiz จะเข้าฉายแล้วค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นมากนะเพราะว่าผมอะก็โตมากับไฟอะเนาะคือไฟอะเป็นเรื่องแรกเลยอะที่ผมติดตามดูมาแบบตลอดอะเพราะมันฉายตอนเช้าไงคือเราอะแค่เราตื่นเช้าอะเราก็ ดูได้แบบทุกตอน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 แล้วอะ แล้วพอมันกลับมาอีกครั้งคือแบบมัน fulfill ชีวิตวัยเด็กอะครับผมครับ
สุดยอดเลยค่ะ เป็นเหมือนกันเลยค่ะ แล้วตัวละครตัวไหนที่ชอบมากที่สุดใน Masked Rider Faiz คะ
ทาคุมิแน่นอนอยู่แล้วครับผมเขาเป็นพระเอกที่แบบว่าเท่ หล่อ และแนวคิดเขาดีด้วยคือเขาอะไม่มีความฝันแต่ว่าเขาก็อยากที่จะแบบว่าเป็นฮีโร่เพื่อปกป้องความฝันของคนอื่นเลยคิดว่าเป็นพระเอกที่เท่มากครับ
ทาคุมิทักคุง
เป็นออกมัน
โอ้เป็นออกมัน แล้วหวังว่าหนังเรื่องนี้เราจะได้เห็นคำว่าทาคุมิโอ้เป็นออกมัน
อ่าครับผม
มันเป็นอะไรที่หามาก
ใช่ครับ
โอเคค่ะ ก็ฝากติดตามเพจ J Hero ด้วยนะคะ
ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้เรามาพบกับหน้ากากนักบิดนะคะ
อยากจะเป็นนักบิด
จะได้ดู Masked Rider Faiz กันแล้วนะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ Rider Faiz
ตื่นเต้นที่ท่านบอกว่าปีแล้วอ่ะ20แล้วนะ20 ปีที่หลังจากที่ เราดูหน้าสองกันไปใน สมัยเด็กแล้วเราได้ดูอีกครั้งหนึ่งในโรงหนังว่าความมีสมัยเด็กที่ ได้มีโอกาสดูอีกครั้งหนึ่งไรเดอร์ในจอใหญ่เข้ารอของเกม
ตัวอะไรที่ชอบที่สุดใน Masked Rider Faiz คะ
คือผมชอบแบบตายเลยครับ ไซก้าใส่ชอบไซก้าข้างแสดงเลย เห็นนะขอฝากเห็นได้กับพี่ช่วยครับนี่ช่วยนะ ด้วย
Rider Faiz ชอบตัวละครไหนมากที่สุดคะ
ชอบตัวคุสากะคุงมากกว่า ก็ดูประมาณคร่าวๆหนึ่งแล้ว แต่แบบจะเน้นดูตามเนื้อเรื่องทั่วไปซะมากกว่าอะไรประมาณนี้อะค่ะ พอที่เราดูไฟส์มาเนี่ยคุซากะเนี่ยมันมีความที่แบบ ตัวละครเด่นค่อนข้างที่จะชัดเจนมากกว่าอะไรประมาณนี้อะค่ะ
นี่ก็ชอบคุสกะเหมือนกันค่ะ ต้องบอกเลยว่าตัวละครเนี่ยเป็นที่ถูกใจของสาวๆ มากๆเลยค่ะ เพราะเขาเท่เด็ดขาดค่ะ ขอบคุณนะคะ คิราเมนเจอร์น่ารัก น่ารักมากเลยชุดคอสวยมากเลยค่ะ
เดินไปตรงนู้นแล้ว
จะดูหนังแล้วค่ะทุกคน อ๋อตื่นเต้นมากเลยค่ะ
สามท่านกันเลยนะคะ ท่านแรกก็คือใครนะ น้องอะไรนะ อุ้ยมี FC นะ ใช่ค่ะ น้องโรมิกะฟุกุดะนะคะ นักแสดงและโปรดิวเซอร์อีกสองท่านนะคะ
จากนี้เป็นการฟังสัมภาษณ์จากคุณฟุกุดะค่ะ ไกลมากมองไม่เห็นน้องเลย แต่แค่ฟังน้องสัมภาษณ์ก็โอเคแล้วค่ะ ก็ในส่วนการสัมภาษณ์ไม่สามารถถ่ายได้นะคะเพราะเขาห้ามถ่ายค่ะ จากนั้นก็มีการจับฉลาก Lucky Fan ก็จะได้โปสเตอร์พร้อมลายเซ็นจากคุณฟุกุดะค่ะจำนวน 10 คนค่ะ แต่ว่าทาง Darkcha Hero ไม่ได้นะคะ แต่คนข้างๆได้ไปค่ะ Darkcha เลยขออนุญาตถ่ายวิดีโอมาค่ะ ก็ขอบอกเลยว่าอิจฉาสุดๆเลย แต่ยังไงก็ยินดีกับเขาด้วยค่ะ
อ๋อ น้องเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็เห็น จากที่ได้ฟังบทสัมภาษณ์ของน้องก็ น้องเป็นคนที่ขวายพยายามมากๆเลยค่ะ แบบกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้แสดงมาสค์ไรเดอร์ก็ถือว่าเราเป็นผู้หญิงเหมือนกันก็รู้สึก ดีใจแทนน้องมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอให้ผลงานของน้องมีประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเรื่อยๆนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องตลอดไปค่ะ ไฟภาคศึกสงครามทวงคืนสวรรค์ 15 กุมภาในโรงภาพยนตร์ จบไปแล้วนะการดู Masked Rider Faiz ค่ะ ครบรอบ 20 ปีก็รู้สึก สนุกนะคะ ก็ทำออกมาได้ดีค่ะ ก็เป็นการได้ ย้อนดูความทรงจำเก่าๆ ไม่ว่าจะเป็นทาคุมิ คุสกะ แล้วก็นักแสดงท่านอื่นนะคะ ก็รู้สึกดีมากที่เราได้กลับมาดูวัยเด็กอีกครั้งหนึ่งรวมถึงนักแสดงคนใหม่อย่างไรเดอร์มิวด้วยค่ะอันนี้ก็ออกมาใช้ได้อยู่ค่ะ ไม่ได้ถึงกับดี แต่ก็ไม่ถึงกับแย่ค่ะก็ให้สัก7 เต็ม 10แล้วกันค่ะ พอนะคะก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณที่เข้ามาถ่ายรูปกับ Darkcha Hero พูดคุยกับ Darkcha Hero นะคะ ฝากติดตาม Darkcha Hero ด้วยนะคะ บ๊ายบาย Smart Ready.